ตามเวลาน,น,นะครับรถเร็วหนู่เก้า ถานีบ้านโป่งชาญชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังนตรายขณะขึ้นลงจากขาบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขาบวนรถรดร้วยค่ะขบวนรถสอบเทียบสถานีบ้านโป่งในชาญชาลาที่สองขณะน,นี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169 ความารักผู้ดโดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณป้ัยทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับสมงผู้โดยสารที่สถานีโพธารามสถานีราชบุรีสถานีปากเข้าเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางัง